แกงเห็ดแกงเห็ด สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะมาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ในครัวแหละค่ะทุกคนอย่าไปตั้งสิแกงเห็ดเนาะค่ะเนาะเห็ดกินข้าวเลยมื้อนี้ <laughs> มันฮ้อนทุกคนตั้งทุกคนหูนั่นแหละค่ะแต่เป็นเม็ดนี่บ่อยากเฮ็ดหยังเลยบ่อยากจับหยังเลยเนี่ยมาเฮ็ดกินค่ำๆเนาะค่ะเนาะ หกโมงครึ่งล่ะ <laughs> นี่แกงเห็ดที่เป็นสิแล้วง่ายบ่นี่ <laughs> นี่เห็ดยายเพ็ญค่ะทุกคน ซื้อมาจากโลตัสเนาะค่ะเนาะ นะ จะเป็นก็จะเฮ็ดเป็นชิ้นน้อยๆแล้วก็เฮ็ดเข็มค่ะ มันก็จะเฮ็ดเป็นชิ้นน้อยๆชิ้นน้อยๆ ทำเป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้เลย เฮ็ดพวกนี้คุณทิมซื้อมาทอดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายายเพ็ญซื้อมาแกง <laughs> ทอดก็แซ่บด้วยค่ะเฮ็ดพวกนี้ พุ่นน่ะอยู่ของทีวีพุ่นเล่า ฮ้อนหลายก็อยากเฮ็ดอีหยังเลย ใส่ลงไปเลย ใส่น้ำยานางเนาะก่อนเนาะ มาตักมาทายเลยค่ะเด้อบ่รู้ว่า เอฟ ซี ได้เมนูอิหยังกินข้าวเนาะค่ะ กินเด็กเลยยายเพ็ญมื้อนี้ รดน้ำต้นไม้น้ำส่วนสิแล้ว หด หดตะเวนก็บ่ได้อีกเพราะว่ามันฮ้อน ฮ้อนบ่ฮ้อนธรรมดา น้ำที่เฮาว่าใส่คือฮ้อนค่ะทุกคนค่ะปานต้มน้ำฮ้อนเลย น้ำที่เฮาสิหด ต้นไม้หด ผักนี่ มันฮ้อนมือเลยค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้ยายเพ็ญเนี่ย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคำพร้อมเนาะค่ะเนาะ แกงเห็ดแกงเห็ด ทอดมันสิหอมเนาะ หอมแซ่บเด้อนี่ อีกอย่าง สิหม้อใหญ่อยู่เด้นี่ แต่ว่าเห็ดมันก็ยุบค่ะทุกคนค่ะมันยุบโตมันลงไปเนาะค่ะเนาะ หลายคนคิดของงุดหงิดเด้ เราอารมณ์ไม่ค่อยจะดีดอก หลังๆมานี่ หอนแห้งๆนี่เข้าใจเราอยู่ เพราะว่า มันไม่เป็นหอนธรรมดา เพราะฉะนั้นอะไรให้เราเข้าไปอยู่ในห้องแอร์ <laughs> ให้เราอารมณ์ดีๆ คำคำมาเห็นยายเพ็ญน่ะ หดต้นไม้ ยายเพ็ญกลับไปหดใกล้ๆหมองบริเวณยายเพ็ญ คิดเอาไว้แพนอยู่ในใจเจ้าของนี่ล่ะ ว่า เฮียนน้อยนะที่สิติดแอร์นี่ เสียดหมองไหนดีเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญกับแพนไว้ ยายเพ็ญก็บอกเราก็บ่ถือใจอีก ก็มาให้ให้ยายเพ็ญอีกโอ้ย มาถึกใจเรา แล้วเราคิดเอาไว้แล้ว แต่ว่ามันมาตรงกับยายเพ็ญคิดไว้เนาะค่ะเนาะ มันก็เลยผิดกัน <laughs> ให้ให้ยายเพ็ญ ย้อนเลี้ยงอัน มองที่สิอัน เฮ็ดเฮียนน้อยนี่นะคะทุกคน <laughs> ก็เลยปล่อยให้เราเฮ็ด มองเราเสียเรียกเอามองใด ให้ถึกใจเราไปเลยเนาะค่ะเนาะ อู้หลายได้นี่ เขายังเป็นหุงเรียบร้อยแล้ว ช่วง สายๆเนาะค่ะเนาะมื้อนี้กับพาเราไปตัดผม ร้านที่เราตัดประจำบ่เปิดอ่า นั่นแหละค่ะบ่เปิด ก็เลยได้เข้า ย่างห่างบ่ตัดก็เลยได้เฮ็ดมานี่แหละค่ะนี่ เราก็เลยบ่ทันได้ตัดผมค่ะทุกคนค่ะตอนเนี้ย เพิ่นบ่เปิด ติดแก๊สก่อน ใส่แบบนี้เลย เห็ดเข็ม มัดใหญ่หนึ่ง จะกินอีหยังเนาะก่อนเนาะ แต่ละมือละเว้น ความคิดมันมาตรงกันไหมคะทุกคนค่ะ มันมาตรงกัน <laughs> ยายเป็นน่ะว่ามองนี่หมอแล้วก็ว่าบ่แม่นบ่ได้ <laughs> แล้วก็ว่าอีกหมองอื่นจังซี่เนาะค่ะเนาะ <laughs> มันมาตรงกัน ทั้งๆที่ก็บ่แม่นว่าจะได้เฮ็ดมื้อนี้มื้ออื่นอีหยังเด้ พูดถึงว่าถ้าปีหน้ามันร้อนแบบนี้ก็สิลงมือเฮ็ดนั่นล่ะค่ะทุกคนค่ะบ่แม่นว่าบ่แม่นว่ามื้อนี้มื้ออื่นอีหยังเลย ผิดกันล่ะ <laughs> ยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่ ผิดกันแล้วทุกคน บ่ลงโตกันเรื่องสถานที่ <laughs> เนาะค่ะเนาะ โอ้ย นั่นแหละค่ะมามาก็อยู่ในห้องแอร์ มาก็อยู่ในห้องแอร์ แล้วก็บรรยากาศมันก็ร้อนอยู่แล้วแล้วก็หงุดหงิดง่ายเนาะ เป็นเพราะกับบรรยากาศบ่ก็บ่ฮู้แต่ว่ายายเพ็ญก็ พยายามใจเย็นอยู่เด้ ใจเย็น คันว่ามันสวนทางอะไรยายเพ็ญก็เลยเงียบ โอ้เยอะเลยทุกคนหมอยายเพ็ญใส่หมอบ่ใหญ่สำเร็จนี่ยายเพ็ญแกงมันเลย อ่า เอามานี่แหละเดี๋ยวมันก็ยุบโตแล้วกัน ใส่น้ำยานาง เข้มข้นมากเลย บ่มีแนวอื่น อ่าแกงใส่หรอกค่ะทุกคนค่ะบ่มีอ่า บักอื้อบ่มีบวบบวบอิหยังหรอกค่ะแกงเห็ดเลยนี่เห็ดล้วนๆเลย เต็มหม้อเลย ทุกคน เต็มหม้อเลยพี่ยังไม่ได้ใส่พริกเลยลืมพริก ตำแล้วเรียบร้อยแล้วตะไคร้กับท่านได้ใส่โอ้ย เอากระบอกเป็นอย่างเนาะค่ะเนาะ มาทักมาทายเลยค่ะเด้อ คิดว่า เอฟ ซี หลายท่านก็กินข้าวแลงกันแล้วล่ะค่ะนี่ ในเวลานี่ ช่วงที่เบิ่งคลิปยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ว่ายายเพ็ญกำลังสิเฮ็ดกิน รวบพื้นคุณทิมนี่ล่ะ <laughs> แต่ละมือละเว้นโอ้ย สุดแล้วแล้วก็บ่ได้ตัดผม ใส่พริกค่ะทุกคน ใส่พริกลงไป หม้อน้อย เห็ดล้วนๆ แล้วก็ยุบเนาะค่ะเนาะ ตะไคร้ตะไคร้ เสียงเราเบิ่งหนัง แต่จากหัว เงี้ยยังพอเห็นว่าจะ ได้ลงมืออหย่างเลย <laughs> ผิดกันแล้วเนาะค่ะเนาะ No ว่าซั่นว่าบ่แม่นหม้องนี้แล้วว่า ยายเพ็ญก็เลย ก็บ่ได้ว่าเถียงเด้ยายเพ็ญก็เลยว่าหม้องนี้มันหมอยายเพ็ญแค่ว่าจังซี่เนาะโอ้ย เราก็ขึ้นเสียง บ่พอใจหลาย มาเริ่มเลยโอ้เป็นตาแซ่บ เริ่มยุบแล้วค่ะทุกคนค่ะ เริ่มยุบแล้ว น่าอร่อยน่าอร่อย ผักยายเพ็ญ ผักขาเนาะก่อนเนาะ ผักขาต้นของเจ้าของเลยนะคะ อากาศผักอีตูต้นหอมอืม แกงแบบ อีสานอีสาน อุ้ยจิบยาวยายเพ็ญกับมาถักมาทายเด้อค่ะเด้อ ก็บ่ได้กินโชว์อีหยังดอกค่ะ มาถักมาทายกับเมนูนี่แหละค่ะแกงเห็ดเนาะค่ะเนาะ เขายายเพ็ญน่ะ ดีแล้วเรียบร้อยแล้ว เห็ดก็คือบ่โดน เห็ดสุกก็กินได้เลยค่ะทุกคนค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญ เมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ